ยินดีต้อนรับค่ะ ตาฉันแล้ว ไม่นะ อย่าเอาเมืองฉันไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เริ่มเกม เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก เจ๋งอะ สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค ว้าว สุดยอด